<chuckles> โดน <unintelligible> ไงล่ะสองทีเนี่ยถึงบอกว่าเอาพรยังไงก็คุ้มกว่านั่นแหละหมดแล้วไปเก็บเลย
ไอ้ เอ
โอเคก่อนจบคลิปนี้เดี๋ยวพาไป
วู
แถมนิดนึง
้
สวัสดีครับมาพบกับพี่นูพี่ส้มจุกในดูนู Channel วันนี้เราอยู่กันในเกม Elden Ring อ่าเรามาดูดิว่า <laughs> ส้มจุกทำอะไรอยู่เนี่ยถ้าตาจะเพี้ยนไปแล้ว
เออแม่งเอ้ย หงุดหงิดอะตีบอสไอ้ยไม่ใช่ตีบอสตีตีดาบไม่ครบ
ทำไมอ่ะ
บวกสิบไงอืม
เหรอ อ๋อมันติดอะไรติดลำดับไหน
ดีแต่ยังดีนะตีนี่ไปแล้วเนี่ยเนี่ยให้ดูก็ได้ ดีนะตีนี่ไปแล้วเนี่ยอะไรนะหอกสายฟ้าเนี่ยตีได้ไปแล้ว
คือครับ ออกสายฟ้าคาตานะบวกสิบไปแล้ว
แล้วก็เออคราวนี้มีความรู้สึกว่า ลองดูนะของยังมีอีกหลายอย่างมากเลยนะที่แบบว่า
เออ
อยากตัวตีบวกสิบอะอย่างเงี้ยคาตานะของตัวเนี้ยก็อยากได้นะ
เออ
รวมทั้งของบอสที่ได้มาล่าสุดใช่ไหม อันนี้ของของที่ของอะไรลาเนียเหรอหรืออะไรสักอย่างอ่ะที่มันเป็นนี่ไงไงมาลาเนียเนี่ยตอนนี้น่าอยากตีเหมือนกันนะ
นั่น เออมาเลเนีย เออ
ของไม่พอ อืม
เหรอ เออเนี่ย
เราเราได้มากสุดเท่าไหร่เขาวก่อนเราไปได้เจ็ดแปดใช่ไหมเต็มที่ก็ได้แปดแต่วะ
เรา เราหามาแล้วอะกระดิ่งทั้งหมดสี่แบบที่เอาไว้แลกขาวนะกระดิ่งอันแรกเนี่ยมันได้หนึ่งสองไม่จำกัดแต่ว่าจริงๆใครที่ไปใช้เอ่อบริการของช่างตีบวกอิชิที่อยู่ด้านบนของเลยาลูคาเลียก็ซื้อได้ไม่จำกัดเหมือนกัน
อืม เออ
อ่าแล้วก็ไอ้กระดิ่ง
อ่าอ่าอ่า
กระดิ่งอันที่สองแลกขาวเนี่ยจะซื้อลำดับสามสี่ได้อะกระดิ่งอันที่สามซื้อห้าหกกระดิ่งอันที่สี่ซื้อเจ็ดแปด
เออเราสุดที่เจ็ดแปดตอนเนี้ยกูมันถึงกูเนี่ยเจ็ดเจ็ดแปดแล้วโอ้
เออ แสดงว่าคนที่หากันเนี่ยก็คือหาเก้ากับสิบถูกป่ะ
เออ
เออซึ่งจริงๆอ่ะเก้าแม่งมีกระดิ่งเหมือนกันเว้ย
เอาจริงดิ
เออมีกระดิ่งสามารถที่จะเอากระดิ่งมาให้แม่เฒ่าเพื่อจะซื้อเก้าแบบไม่จำกัดได้แล้วก็ไปเหนื่อยหาเฉพาะสิบอย่างเดียว
อ่างั้นแสดงว่าสิบไม่มีดิ่ง
สิบไม่มีกระดิ่งแต่ว่าจริงๆอ่ะในเกมอ่ะเราเขาจะตีบวกกันอยู่ไม่กี่ชิ้นหรอก
โอ้ เออ
อ่ามันก็อย่างเก่งก็ไม่เกินสิบชิ้นอ่ะกูว่ามันก็น่าจะพอหาได้นะสำหรับแร่สิบที่แบบอ่าตีอาวุธสักห้าหกชิ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ระดับเก้าเนี่ยบอกเลยว่ามันอาจจะหายากนะ
เก้า
เอาแบบไม่จำกัดดีกว่า
เก้านี้ถ้าเกิดสมมติว่ามีกระดิ่งนี่ ก็ก็ถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะ
ใช่ก็ตีตีทุกอันให้มันบวกเก้าให้หมดได้สบายๆเลยล่ะแต่ว่าไอ้บวกสิบก็ไปเลือกเอาว่าอยากได้อันไหนที่มันเป็น อันที่แบบโปรดปรานจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
คือสายไหนสายไหนเนี่ย
เออนั่นแหละ
เออแล้วมึงแล้วมึงได้ยัง
อ่ะ ได้มาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ตีบวกเก้านิ่มๆเลยเออส่วนไอ้บวกสิบกูก็ไปเลือกเอาว่าเฮ้ยกูอยากได้ดาบอันนี้เออ
เฮ้ยจริงดิ เอาที่ไหนวะ
เอาบวกสิบเลยอะไรประมาณ
ยากไหมเนี่ยเดี๋ยวยากไหม
ก็ไกลพอใช้ได้นะ
ไกลเลยเหรอ
เออไกลเลยแต่ว่าคราวนี้เนี่ยคนคนที่เขาดู
กู กูกูเคยไปไปยัง
มึงเคยไปแล้วมันอยู่มันอยู่ไม่ไกลจากที่เราไปล่าสุดก็คืออ่าก็สกินในดาบอะไรบอสอ้วนผอมจำได้ปะ
พอรุ่มผอมมันอยู่แมปเอ่อแมปแบบกลางน้ำอะนะ
เอออยู่ อ่ะ อ่าเปิดเปิดดิเปิดดิ
นี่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 แมปนี้
เออนั่นแหละนั่นแหละบอสอ้วนผอมที่เราไปตีมันแล้วเราได้กระดิ่งไอ้ที่เอาไว้ซื้อแร่เท่าไหร่อ่ะ
อ่าเนี่ย เออเออเออนึกออกนึกออกเจ็ดแปดนั่นแหละ
เออซื้อแร่ขาวเจ็ดแปด
ใช่ป่ะอืม
ใช่ เราต้องไปจากตรงนั้นต่ออีกนิดนึง ไหวเวลาพร้อมปะล่ะเดี๋ยวพาไป
อันนี้นะไปไหนแท่นวิหารนี่เหรอ
ใช่
ไปเดี๋ยว
ไปอ่ะตอนนี้ก็ วาร์ปมา
ปึ๊บอ่ะ
ใครที่ถามว่าเอ้ย แล้วมาตรงนี้ยังไงก็ลองย้อนไปดูนะมันมีคลิปที่พี่หนูพี่ส้มจุกทำไว้แล้วนะสำหรับแร่ขาวระดับเจ็ดแปดก็มันก็จะเป็นการวิ่งเปิดพรมาจนถึงตำแหน่งที่เอาแร่ขาวตรงนี้เลยกระดิ่ง
โอเคคราวนี้บอกทางมาเลยพี่นุ๊ก
อ่ะ
เรา
โอเค
จะเน้นวิ่งมากกว่าเน้นสู้นะ
อ่ะเน้นวิ่งมากกว่าตอนนี้เราฆ่าบอสไอ้บอสอ้วนผอมตายไปเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะมีพรให้เรานั่งตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะออกซ้ายไป
โอเค ใช่ใช่ ซ้ายของพรนี่เหรอ่ะ
ใช่ใช่ออกซ้ายมีประตู
โอเค ไปละ
อ่าตรงยาวไปเลยปึ๊บ คราวนี้พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็จะออกซ้ายอีกทีหนึ่งเห็นป่ะ
ซ้ายนะอ่ะโอเค
เออมีตัวสองตัว
ข้างล่างมีตัว
มีตัวสองตัวระวังนิดนึงอ่าสไลด์ไปพืดๆอ่าแล้วก็ออกขวา
เสร็จโอ้ย
อุ้ยโดนไปทีนึง
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยมีตัว
ออกขวาก่อน ก่อนสุดทาง
โอ้ยโอ้ยนี่เหรอ
เร็วไปโอเคได้ละโอเคอ่ะ
ว่าไงต่อวะ
ขวาเลยขวาเลยปึ๊บผ่านหมาไปผ่านหมาไปเออตรงนั้นแหละปึ๊บสไลด์ยาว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 ๆเกือบสุดทางนะมีบันไดขึ้นขวามือ เกือบสุดทาง ตรงนี้แหละเลยละ เลยละเลยเลยเลยเออนั่นแหละนั่นแหละ
ขึ้นได้ไหม
ขึ้นไปให้สุดเลย เตรียมกุญแจดาบหินไว้ เดี๋ยวเราต้องใช้กุญแจดาบหินอ่าตรงเข้าไปตรงเข้าไป
สุดทางเสร็จปั๊บ ตรงเข้าไป
อ่าตรงเข้าไปแล้วออกซ้าย
ออกซ้าย
อ่าต้องใช้กุญแจดาบหินตรงนี้ ถามว่ามาทำไมอ่ะมาเอาพร
ฟันกูไม่โดนหรอกช่วงใช้อ่ะบอกให้แต่ช่วงเนี้ย
เฮ้ยมันไม่เป็นไรนี่หว่าเออ
เออขึ้นขึ้นมาไหมขึ้นมาไหมช่วยด้วยกันปะล่ะ
เหยียบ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  ไปดิ
ขึ้นมาดิเออ เดี๋ยวแดกกูหรอกกินยาก่อน
<laughs> กินยาก่อน
เฮ้ยมันมันมันไม่ผ่านนะถ้าขึ้นตรงเนี้ยกูจะบอกให้
เออ
ขึ้นพรก่อนเว้ย
นั่งเลยต้องนั่งเลยเพราะจะได้เคลียร์บอลไม่งั้นมันรอมันอยู่ข้างล่างแน่นอน
เออ
แล้วถามว่าเอ้าแล้วขึ้นมาแล้วทำแล้วทำอะไรอ่ะก็ขึ้นมาเอาพรเฉยๆเพราะว่า
อ้าว อ๋อเผื่อเผื่อเผื่อ
ถ้าเกิดใช่
ตายเผื่ออะไรใช่ไหม
เผื่อตายใช่เพราะวิ่งวิ่งมาจากจุดเริ่มต้นไม่ไหวเหมือนกันว่ะ
จริงๆอันนี้เห็นด้วยทุกการโอเค
อ่ะมาเอาพรก่อน
คราวนี้พอ reset ปุ๊บไอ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 ตัวดาบใหญ่มันก็ไม่มาแล้ว
ไม่มาแล้วคราวนี้วิ่งออกไปปุ๊บ
อ่า
อ่าวิ่งวิ่งตรงไปนิดนึงแล้วออกขวาเลย
ขวาเลยทืด
อ่าออกขวาเลย
ทืดทางนี้นะ
เออคราวนี้เราจะเห็นบันไดข้างหน้าเราก็ลงบันไดนะ
หาไป
ปึ๊บ อ่าวิ่งไปตามทางเห็นรอยแตกไหม้
โอ เห็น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 
เออที่มีตัวหนังสือโดดลงไปเลย
โดดไปเลยฟืดโอ้โหนิดเดียว
โดดลงไปเลยปึ๊บ อ่า
ฟืด
แล้วก็วิ่งไปตามทางซ้าย
ไปฟ้า ออกซ้ายเมื่อกี้โดดไปเอาของตรงนี้ อ่าแล้วก็ลงมา เราไม่เราไม่ต้องเอาของแล้ว
อ่าแล้วก็ออกซ้าย อ่าไปเก็บของปลายทางก็ได้แล้วแต่
อ่าโอเค
อ่า
แต่จริงๆตรงนี้ไม่มีอะไรหรอกอ่าโดดตรงนี้เหรอ
ย้อนย้อนกลับมาย้อนกลับมา
ไม่ใช่ย้อนกลับไป
มันไม่ถึง นั่นแหละไปตามทางข้างหน้านะ
ทางหน้า ทางนี้ดิถูกป่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ตรงนี้ตรงเข้าประตูไปเลยนะ
โอเคต่อเข้าประตู
ตรงเข้าไปเลยตรง ตรงเข้ายาวๆไปเลยไม่ต้องแวะที่ไหนทั้งสิ้นตรงเข้าไปเลยตรงเข้าไปเลย
ตรงอีก
ตรงไปอีก อ่ะถึงตรงนี้ เห็นไหมมีไนท์ยืนอยู่ข้างหน้า
ต้องจัดใช่ไหม
คือเราไม่กำจัดก็ได้เพราะมันค่อนข้างถึกนะเรากระโดดออกขวาข้าง กำแพงที่มันหักๆข้างขวา ตรงนั้นแหละมีใช่
อ๋อ ด้านหลังมันด้านหลังมันจะมีทางลงใช่ไหมที่มันเอียงๆนะเอียงๆอ่ะ
ไม่มี ไม่ไม่มีไม่มีมันยืนเฝ้าของอะไรบางอย่างอยู่เราลงไปเอาพรตรงทอร์นาโดตรงนั้นน่ะเห็นไหม
เออเห็นเห็น
มีกำแพงมีกำแพงพังๆอยู่อะกระโดดลงไปเจอพรเลยเราเอาพรก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งไปสู้กับไนท์ถ้าอยากสู้เดี๋ยวมาทีหลัง ระวังนะถ้ามันเห็นปุ๊บอาจจะวิ่งมานะก็ มาแล้วไปเลย
โดดตรงนี้นะ
โดดลงไปเลยโดดลงไปเลยเออตุ๊บเอ้าเดี๋ยวมันโดดตามมาเอาพรก่อน บึ๋ง แต่ไม่มาจริงด้วยเห็นปะนั่งเลยนั่งเลย <laughs> โดนทีหัว
ไอ้
แกแล้วสองทีเนี่ยถึงบอกว่าเอาพรยังไงก็คุ้มกว่า
เออ
เพราะถ้าเกิดเราสู้ปุ๊บเราอาจจะต้องวิ่งมาใหม่อีกรอบ
เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอกูจำหน้ากูไว้นะ
<laughs> อ่ะ อ่าจำไว้ก่อนบอกจำไว้ก่อนเออ
จำไว้ก่อนจำไว้ก่อนนี่ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน
เดี๋ยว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  เดี๋ยวตีบวกเก้าเสร็จเมื่อไหร่ค่อยมาตีมันใหม่อ่ะเราได้พรมาเรียบร้อยแล้วคราวนี้เดี๋ยวจะพา
อ้าว กดผิดขอโทษพี่น้องอ่ะต่อ
อ่าไม่เป็นไร คราวนี้นะจะบอกให้ว่าคนที่มาถึงตรงนี้ได้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง มีอะไรยิงไกลได้บ้างอ่ะ
มีเยอะธนูก็มีอันนี้ก็ได้
เฮ้ยเอาหอกสายฟ้าดีกว่าแรงดี
อ่าโอเค
อ่ะเราจะออก
ออกไฟฟ้า
ลงไปข้างล่าง
ลงไปข้างล่างคือลงทางนี้เหรอ
เออลงเลย
ดึบ
ปึ๊บแต่ว่าอย่าเพิ่งลงไปอีกทีนะ
โอ้ยยานกบานเลยว่ะ
เห็นไหมเห็นไหมมีนกอยู่ในหอคอยยิงมันก่อน
เห็นเห็น
แต่ระวังตกข้างล่างนะ อ่ะเราเราเดินเดินซ้ายมานิดนึง
เอ้ถอย
มีตัวอยู่ตรงนี้
ไหนวะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ทางขวาทางขวา มาร์คยิง
บักเขาให้
คือถามว่า เหนื่อยทำไมต้องไปยิงนกด้วยบอกเลยนกมันเยอะถ้าเราไม่ยิงมันก่อนนะ
ก็มีแค่สองตัวเอง
นก อุ้ยมีอีก
เอาเหรอ
เออเดี๋ยวบอก step ให้ใครที่ได้ดูคลิปนี้ก็ทำตามนี้แล้วกันอ่ะก็เดินไปที่รั้วก่อน เตรียม เตรียมพวกยา ยาไอเติมเลือดไปด้วยแล้วกันนะ เห็นข้างหน้าไหมเดินไปเดินไปชิดขอบนิดนึง
มันไม่ใช่มังกรนี่หว่า
ใช่มังกรแต่มันยังไม่เห็นเราถ้าไม่เห็นเราปุ๊บมันจะปล่อยไฟนะ
เห็นแล้วเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยแม่งเห็นแล้วเนี่ย
อ่ะปล่อย ปล่อยมันมันทำอะไรไม่ได้
เฮ้ยมีนกอีกแล้วว่ะ
อะไรยิงมัน ปั้งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนนั่นดิ
อ่ะตรงหลังคาตรงหลังคามีตัว อ่าตอนนี้ส้มจุกลงลงเบาๆนะลงไปเหยียบหลังคาก่อน
สอง เหลือมันมีอีกไหม
มีมีมีลงไปเหยียบหลังคาก่อน อ่าแล้วแล้วลงแล้วกระโดดลงเลยอย่ากระโดดลงชิดขอบนี้ที่สุดขอบขอบที่เราอยู่เนี่ยมึงอย่าอย่าลงตรงนั้น
ลงนี่เหรอ
ถอยหลังไปเออลงตรงนี้เลยชิดขอบที่สุด ลงเลยปึ๊บแล้วเดินอ้อมเข้าไปข้างใน เบาๆ เนี่ยมันเกาะอยู่ที่ตัวนึงเห็นไหม ซัดมัน ปัง อ่าคราวนี้เนี่ยเราก็เลาะไปเลย เหยี่ยวใกล้ๆก็หมดแล้ว เหลือแต่ตรงทางลงละทางลงมีประมาณสี่ตัว จริงๆถ้าเราไม่ตีมาเลยเราวิ่งเลยนะไม่จะตามจิกมาประมาณเจ็ดตัวหรือเก้าตัว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว มันมีข้างหน้า ข้างหน้านั่นด้วยมันอะ
มีอยู่บนหลังคาแต่คราวนี้เราเดินลงตรงนี้ก่อนตรงที่ไอ้เหยี่ยวตรงนี้ตายเนี่ยเดินลงไปนิดนึงแล้วหยุดนะอย่าเพิ่งเดินต่อนะ
ใช่ไหม
เนี่ยยืนไปยืนยืนที่บันไดด้านล่างนี่ ลงอีกตรงนี้
โตยังไง
เดี๋ยวจะตายซะก่อนเลยตรงนั้นระวังตกนะ อ่าอ่ามีตัวตรงนั้น ยิงใช้หมด ปึ้งไม่โดนเดินเดินเดินไปทางหน้าอีกหน่อย
เออ
เออ
หมดยังวะ
อ่ะเดินลงไปเลยคราวนี้คราวนี้เดินลงไปเลย เดินลงไปปุ๊บเนี่ย สังเกตบนบนหลังคานั้นมันมีอีกสองตัวเห็นปะ เออนั่นแหละ หมดจังหวะ
มีข้างในนั้นถึงเวลาตัวนั้นอ่ะ
ถ้าเกิดอยู่ข้างในก็ไม่น่าเป็นไร
อ่าไปแล้ว
ใช้ก้าวล่าเนื้อต่อไปเลย วิ่งยาวๆผ่าน
เดี๋ยวนะขอเติมก่อนฉุกเฉินมาจะได้ใช้ได้
อ่าผ่านอีซีเอ้ยผ่านไอตัวมังกรไม่ได้ไปเลยก้าวล่าเนื้อ ยาวๆยาวๆ อันนี้ไม่ต้องไปเอาขนนก ระวังตกนะตรงนี้กระโดดด้วยนะอย่าลืม ปึ๊บอ่ะก้าวล่าเนื้อล้อขวาไปเลย ก็ ตี
หลับมันจะเสร็จกูดิ
ได้
อ่ะแม่งก็จะผ่านพวกนั้นมาได้ใช้ใช้ตรรกะไปเยอะเหมือนกันหมดแล้วยังเนี่ยหมดแล้วมั้ง
เออใช่อ่ะเดินดีๆ แต่ข้างหน้ามีอีกนิดนึงแต่ก็ไม่ยากนะ โอเคถึงตรงนี้แล้ว เราหันขวาดู
ไม่มีตัวแล้วนะ
เดินไปนิดนึง
ไม่มีแล้ว
เออไม่มีตรงตรงนี้ไม่มีละ หันขวาหันขวาปุ๊บมันยืนเนี่ยไอตัวเนี้ยมันนั่งเฝ้ากระดิ่งนั้นอยู่เว้ย มันจริงเลย ยิงเข้าไปเพราะว่าข้างในมีสามตัว เราจัดการตรงนี้ก่อน ปั้งตายแล้วก็วิ่งเข้าไปแล้วถอยออกมาเลยนะ วิ่งเข้าไปแล้วถอยกลับมาให้แล้วปล่อยให้มัน เดินตามเราหรือเราจะไปสู้มันเลย ซ้ายมือตัวนึงขวามือตัวนึง ซ้ายตัวนึง ชัวชัวขวาอีกตัวนึงกำลังวิ่งมา นั่น ชัวชัวชัวอุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ
อื้อหือหมดยัง
อ่ะนั่นแหละหมดแล้วไปเก็บเลย
เอ
โอเคก่อนจบคลิปนี้เดี๋ยวพาไป
วู
แถมนิดนึง
้
แถมนิดนึงไปเอาพรก่อน ใครมาถึงตรงนี้แล้วโอ้โห เอาพรหน่อยอ่ะเดี๋ยวออกขวาไปเลย ตรงนี้แหละ
ขวานี่นะ
เออออกไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหม ทางไปทางนี้ปุ๊บวิ่งตรงไปเรื่อยๆ แล้วก็วก วกก็มาเหยียบ ลิฟต์ขึ้นไปข้างบน
โอเค
ตรึบ อ่าซึ่งขึ้นไปปุ๊บก็เจอพรเลยก็นั่งปุ๊บก็จบ
แส แสดงว่าแบบนี้ยังมีอะไรอีกเยอะแยะแน่ๆเลยว่ะเฮ้ย
ยังมีเดี๋ยวต้องทำคลิปมาให้ได้ชมกันอีกไม่ต้องกลัว
เนอะ นั่งรอระดับแรก
อ่าก็ประมาณนี้นะเปิดพรเลยให้เรียบร้อยก็นี่แหละ เราสามารถซื้อแร่ขาวได้แบบไม่จำกัดแหละ
โล่งเลย
เออคราวนี้ก็ไม่ต้องเหนื่อยไปหาแร่ขาวแล้วไปเหนื่อยหาแร่สิบอย่างเดียวนะตอนนี้เราก็ซื้อได้ตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าไปเลย
ขึ้นนี้ไปไหนนะ โอเคเดี๋ยวค่อยมาดูกันดีกว่าเรากลับไปที่
โต๊ะกลม
เอ่อโต๊ะกลมใช่ใช่ใช่
แต่จริงๆพูดถึงมันมันต่างกันเยอะนะที่เคย test เนี่ยบวกสิบกับบวกหกเนี่ยโอ้โห
นี่ไม่ใช่
damage ต่างกันเยอะเลย
บวกหกกับบวกสิบต่างกันเยอะดิ
ต่างกันเยอะยิ่งถ้าเกิด
อืมต่างกันเยอะเลย
ด้วยเนี่ย
แต่คราวนี้เนี่ยบวกเก้าบวกสิบไม่รู้อ่ะ
บวกสิบ บวกเก้าบวกสิบไม่รู้แต่จริงๆอ่ะเคยที่เคย test มาเนี่ยยังใช้ไอ้ อะไรนะ spear lightning เนี่ย ไอ้หอกที่ปาได้เนี่ยโอ้โหสี่พัน damage อ่ะขึ้นสี่พันอ่ะ แต่ถ้าเกิดบวกหก buff แล้วพันเจ็ดพันแปดเองบอกโหห่างกันเยอะยังวะ
ยายครับมาอีกแล้วครับ คุณยาย
โอเคก็ถวายกระดิ่งให้เรียบ้ร้อย
โอ เบอร์ห้าแล้วนะคุณยาย
ปึ้งคราวนี้เราก็ไปดูครับโหยซื้อได้เนี่ย
โอ้ยบวกแปด บวกเก้าตังค์ไม่พอแพงอยู่เนี่ย
แพงแพงจะได้เลยก็โอเคก็ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนื้อหานะสำหรับท่านใดที่เอ๊ะจะทำยังไงจะซื้อแร่ขาวเก้าได้แบบไม่จำกัดก็ คงเอาไปใช้ได้เป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่
ครับ
แล้วมาพบกันได้ในคลิปหน้ารับรองสนุกแน่นอนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ